หอโยกขององค์การรถไฟไทยที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในปีนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเร็วที่เพิ่มขึ้น ความสะดวกสบายที่เหนือกว่าเดิม รวมถึงประสบการณ์เดินทางที่ถูกยกระดับแบบก้าวกระโดด ซึ่งบอกได้เลยว่าใครที่เคยนั่งรถไฟไทยยุคเก่า เตรียมลืมภาพเดิมๆไปได้เลยเพราะรถด่วนสายใหม่ปี สองพันยี่สิบหก นี้เปลี่ยนความรู้สึกทั้งหมดที่เคยมีเกี่ยวกับการเดินทางด้วยรถไฟไปอย่างสิ้นเชิง ทันทีที่ประกาศเปิดให้บริการวันแรก ผู้คนจำนวนมากต่างหลั่งไหลมาทดลองใช้ บางคนตั้งใจมาเพื่อบันทึกภาพแรกของรถไฟรุ่นใหม่ บางคนตั้งใจมาเพื่อทดสอบความเร็ว บางคนตั้งใจมาเพื่อสัมผัสความหรูหราแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน และบอกเลยว่าทุกคนต่างไม่ผิดหวัง เพราะตั้งแต่วินาทีแรกที่ก้าวเข้าไปในสถานี ก็รู้สึกได้ถึงการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจน ทั้งระบบอำนวยความสะดวกการจัดการพื้นที่การแสดงผลข้อมูลขบวนรถแบบเรียลไทม์ รวมถึงดีไซน์ที่ดูล้ำสมัยมากขึ้น จนหลายคนบอกว่าบรรยากาศเหมือนสถานีรถไฟในต่างประเทศระดับพรีเมียมเลยทีเดียว เมื่อประตูอัตโนมัติของรถไฟเปิดออก ภาพแรกที่เห็นคือภายในโบกี้ที่ถูกดีไซน์ใหม่ทั้งหมด เบาะโดยสารแบบใหม่ที่นั่งสบายขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ระยะห่างระหว่างเบาะกว้างขึ้นรองรับทั้งการยืดขาการทำงานหรือการพักผ่อนตลอดการเดินทางระบบไฟเลดแบบ soft light ทำให้บรรยากาศภายในโบกี้ดูอบอุ่น สงบและให้ความรู้สึกเรียบหรูทันสมัย ผู้โดยสารหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นั่งสบายเหมือนเครื่องบินชั้นดี และนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของความพิเศษทั้งหมดที่กำลังจะพาชมในวันนี้ สำหรับจุดเด่นที่สุดของรถด่วนตรัง สองพันยี่สิบหก คือความเร็วสูงสุดรุ่นใหม่ที่สามารถวิ่งได้เสถียรและนุ่มนวลมากกว่าเดิม ช่วยลดระยะเวลาการเดินทางลงอย่างเห็นได้ชัด จากการเดินทางหลายชั่วโมงกลายเป็นเวลาที่เร็วขึ้นจนแทบไม่อยากเชื่อสายตา การเร่งความเร็วของระบบขับเคลื่อนใหม่ทำได้ค่อนข้างเงียบ ไม่มีเสียงกระแทกที่ทำให้เสียอรรถรสในการเดินทางควบคู่ไปกับระบบลดแรงสั่นสะเทือนที่ทำให้ผู้โดยสารสามารถลุก เดินหรือทำงานระหว่างการเดินทางได้โดยไม่รู้สึกโคลงเคลงมากเหมือนรถไฟยุคก่อน ในส่วนของความปลอดภัยรถไฟสายใหม่นี้ได้ติดตั้งระบบตรวจสอบอัจฉริยะรอบขบวน ตั้งแต่เซ็นเซอร์ตรวจจับแรงสั่นสะเทือน กล้องวงจรปิด เอ ไอ ตรวจจับพฤติกรรมผิดปกติระบบตรวจสอบรางแบบเรียลไทม์ไปจนถึงระบบเบรกไฟฟ้าที่ตอบสนองไวขึ้นซึ่งทั้งหมดนี้ช่วยให้การเดินทางมีมาตรฐานระดับสูงขึ้นอย่างที่หลายคนเรียกได้เต็มปากว่า นี่คือยุครถไฟไทย สี่จุดศูนย์ อย่างแท้จริง แต่ความพิเศษยังไม่หมดเท่านั้นเพราะรถไฟตรัง สองพันยี่สิบหก ยังมาพร้อมโซนใหม่ๆที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การใช้งานของผู้โดยสารทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ทำงานแบบ Company Working Space สำหรับคนที่ต้องการความเงียบสงบในการทำงานระหว่างเดินทาง มุมปลั๊กชาร์จและพอร์ต ยู เอส บี ที่ติดตั้งไว้ทุกที่นั่งรวมถึงฟรี Wi-Fi ความเร็วสูงที่ครอบคลุมตลอดเส้นทางแบบไม่มีสะดุดทำให้การเดินทางจากกรุงเทพมหานครไปตรังไม่ได้เป็นแค่การเคลื่อนที่ระหว่างจังหวัดอีกต่อไป แต่กลายเป็นเวลาแห่งการพักผ่อน การทำงานและการเพลิดเพลินไปกับวิวสองข้างทางที่สวยงามขึ้นกว่าเดิมอย่างมาก ตลอดการเดินทางขบวนรถยังมีจออินโฟเทนเมนต์ที่ให้ข้อมูลเส้นทาง สภาพอากาศปลายทางเวลาเดินรถรวมถึงสาระบันเทิงพื้นฐานต่างๆให้ผู้โดยสารไม่รู้สึกเบื่อขณะเดียวกันห้องน้ำก็ถูกยกระดับใหม่ทั้งหมด ดีไซน์สะอาดกว่าเดิมใช้ระบบทำความสะอาดอัตโนมัติและมีพื้นที่ใช้งานกว้างขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ผู้โดยสารที่ทดลองใช้ต่างบอกว่านี่ไม่ใช่ห้องน้ำรถไฟแบบที่เคยรู้จัก สำหรับผู้โดยสารที่เดินทางแบบครอบครัว รถไฟสายใหม่นี้ยังมีพื้นที่สำหรับวางกระเป๋าขนาดใหญ่ พื้นที่สำหรับรถเข็นเด็กรวมถึงพื้นที่ Priority Seat สำหรับผู้สูงอายุและผู้พิการทั้งหมดถูกจัดวางอย่างมีมาตรฐานและง่ายต่อการเข้าถึง จึงทำให้การเดินทางสำหรับทุกคนเป็นเรื่องที่สะดวกขึ้นอย่างมาก อีกหนึ่งความพิเศษที่หลายคนชื่นชอบคือโซนคาเฟ่ภายในขบวนรถ ที่ให้บริการเครื่องดื่มร้อนเย็นของว่างและอาหารง่ายๆสำหรับการเดินทางไกลดีไซน์ของคาเฟ่ถือว่าทันสมัยนั่งสบายและมีหน้าต่างบานใหญ่ให้ชมวิวขณะจิบกาแฟ บอกเลยว่าบรรยากาศดีจนหลายคนถ่ายรูปโพสต์ลงโซเชียลทันที ทำให้รถไฟตรัง สองพันยี่สิบหก กลายเป็นเทรนด์ใหม่บนโลกออนไลน์ในเวลาไม่นานหลังจากเปิดให้บริการ สำหรับเส้นทางใหม่ที่เปิดตัวในปี สองพันยี่สิบหก ถือว่าเป็นเส้นทางที่ตอบโจทย์ทั้งคนพื้นที่ นักท่องเที่ยวและนักเดินทางทั่วไปจากกรุงเทพมหานครสู่ตรังนั้นเป็นหนึ่งในเส้นทางท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมสูงอยู่แล้ว แต่ด้วยระบบใหม่ที่เร็วขึ้น ทำให้การเดินทางสะดวกกว่าเดิมอย่างเทียบไม่ติด ผู้คนสามารถวางแผนทริปสั้นๆเดินทางวันเดียวหรือทริปท่องเที่ยวหลายวันได้ง่ายขึ้นมากเมื่อระยะทางที่เคยลำบากกลายเป็นเรื่องง่าย ทุกอย่างดูลงตัวและสมบูรณ์แบบกว่าเดิมหลายเท่า หลายคนที่ทดลองนั่งในวันแรกต่างพูดเหมือนกันว่า การเดินทางครั้งนี้ให้ความรู้สึกใกล้เคียงกับรถไฟความเร็วสูงในหลายประเทศ ทั้งความเงียบความไหลลื่นขององค์การเคลื่อนตัวความสะดวกสบายภายในโบกี้และความทันสมัยของระบบต่างๆจนบางคนถึงขั้นบอกว่า นี่คือก้าวใหม่ของรถไฟไทยที่แท้จริงและเราเองก็เห็นด้วยอย่างยิ่งเพราะทุกอย่างตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางนั้น ได้รับการออกแบบอย่างพิถีพิถัน ใส่ใจประสบการณ์ของผู้โดยสารในทุกจุด เมื่อถึงเวลาที่รถไฟเริ่มชะลอความเร็วเพื่อเข้าสู่สถานีปลายทาง ผู้โดยสารจำนวนมากต่างรู้สึกประทับใจและพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เวลาผ่านไปเร็วมาก ซึ่งเป็นสัญลักษณ์หนึ่งที่บอกได้ชัดเจนว่าการเดินทางด้วยรถไฟสายใหม่นี้สบายและผ่อนคลายกว่าที่เคยเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวคนทำงานหรือผู้เดินทางทั่วไปทุกคนต่างได้รับประสบการณ์ดีๆที่อยากให้ลองด้วยตัวเองสักครั้ง และทั้งหมดนี้คือภาพรวมของรถด่วนตรัง สองพันยี่สิบหก เส้นทางใหม่เร็วกว่าเดินทางสะดวกกว่าเดิม นับว่าเป็นหนึ่งในโปรเจกต์ที่สร้างความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ให้กับวงการเดินทางของไทย เป็นการอัปเกรดระบบขนส่งมวลชนที่จับต้องได้จริง ใช้งานได้จริง และสร้างความประทับใจให้ผู้โดยสารอย่างแท้จริง หากคุณกำลังมองหาประสบการณ์เดินทางใหม่ๆ หรืออยากลองสิ่งที่กำลังเป็นกระแสในปีนี้ บอกเลยว่าห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับรถไฟรุ่นใหม่ รถยนต์รุ่นดังและการเดินทางสุดทันสมัยจากช่องของเรา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ